ไสยศาสตร์เป็นเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องของพลังอำนาจจิตเหนือธรรมชาติ
เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่เคยเชื่อเรื่องว่า คุณไสยอะไรจะมีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรา
ได้มาทำกับอาจารย์โอมหลายครั้งแล้ว แล้วก็ที่ทำไปก็ ประสบผลสำเร็จทุกครั้งอะค่ะ
กลับไปก็ feedback ดีมาก ได้รับงานที่ชิ้นใหญ่ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อน
ก็มีโอกาสได้ไปเจอครูบาอาจารย์ ที่ท่านเรียกว่าเป็นจอมเวทจอมอาคมของจังหวัดนั้นๆของแถบถิ่นนั้นเรียกว่าไปที่ไหนเนี่ย ก็ต้องไปขอเรียนกับท่าน นะครับ ขันครูเนี่ยก็เรียกว่าเป็นบานตะไทย
แต่ถ้าเกิดเขามาด้วยความเชื่อและศรัทธา ยังไงเขาก็ดี
สุดยอดหน้าทองหนึ่งเดียวในเมืองไทยรวบรวมสายวิชาอาถรรพ์ที่นี่ที่เดียว
ใช่ปะคะอยากได้วิชาอาถรรพ์ค่ะคุณผู้ชมเราแบบ เรารู้สึกเลยเพราะว่าทุกวันนี้นะคะก็มีอันจะกิน มีพอจะทำให้โหรพลิกชีวิตไปรุ่งก็เพราะว่ามีพี่ใหญ่ไม่มีค่ะ
ยังไม่ได้เลยอะฮะ
ไม่เขาเช่ากันค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คือมีกำไรทองแล้วก็กำไรเงินแล้วก็ดิฉันก็มีแหวนหยกด้วย
ครับผม อ่า อืม
คือใส่แล้วเนี่ยเงินเข้าตลอดเลยนะคะ
อะไรเรียกอะไรบ้างครับเรียกอะไรได้บ้างครับ
อันนี้เนี่ยจะเรียกในเรื่องของเสน่ห์
อืมครับผม
เมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเรียกเงิน
อืมฮึ อืม
พี่ชินก็ใส่น้องจอมยุ่งพิธีกรของเราคือทุกคนใส่หมดเลยแล้วก็มีอันจะกินหมดทุกคนเลยอะค่ะพี่ใหญ่
อืม ครับผมจะต้องตามไปแล้วนะครับอย่างนี้ครับผม
มันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาและอาจารย์โอมเนี่ยเป็นสายขาวด้วยไม่ใช่สายดำ
อืม ครับผม
ที่แบบว่าศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อธรรมะแล้วก็วิชาอาคมที่เป็นทางสายขาว
อือฮึ
ของแบบนี้ไม่ต้องเชื่อทุกตาลองโทรไปแล้วคุณศรัทธาและตั้งมั่นอยู่ในการปฏิบัติตัวที่เป็นความดีรับรองคุณได้สิ่งดีๆนะคะเพราะของแบบนี้ตุ๊กตาไม่ลบหลู่อยู่แล้วค่อนข้างเชื่อมากเลยค่ะอาจารย์โอมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดู
ครับ ครับ
MMS ภาพนี้อาจารย์โอมมีอะไรจะเตือนเขาไหมคะ
ครับท่านนี้นะครับ รูปหน้าแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่ลักษณะเนี่ยเวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ยนึกถึงคนอื่นมากกว่าตนเองนะครับเป็นคนที่ยอมเดือดร้อนนะครับเพื่อคนอื่นลดลาวาสอกมาหน่อยครับคนเราก็บอกเวลาทำอะไรเนี่ยเขายึดความพอดีนะสิ่งใดที่มากไปหรือน้อยไปไม่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่อยากให้คุณเนี่ยถือเป็นจุดแข็งคือคนเป็นคนที่สามารถผูกมิตรกับคนนะครับได้ง่ายใช้จุดแข็งของคุณตอนนี้ในการทำการทำงานนะครับจะติดต่อการงานธุรกิจใดๆนะครับก็สำเร็จได้ง่ายนะครับเป็นคนมีมิตรมากนะครับก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพยายามทำความพอดีเพราะไม่งั้นนะตัวเองเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ให้เขาหมด
อือฮึ ก็คือช่วยแบบพอดีพอดี
ค่ะ
พอดีพอดีหน่อยนะครับดู
อย่าให้ตัวเองลำบากนะฮะโอเค
แล้วห่วงความใจดีมากไปนะครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะอ่ะในเรื่องของ SMS นะคะ
ครับ
เมื่อกี้ขึ้นว่าโอ้ MMS เปลี่ยนเร็วมากแสดงว่าภาพนี้ที่ต้องการแซงโค้งมาเลยค่ะอาจารย์
เปลี่ยนเลย ครับเวลาที่คุณเนี่ยดูแล้วอายุมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่มากอะไรนะครับเรื่องของหน้าผากเนี่ยนะครับให้เปิดเข้าไว้รับทรัพย์นะครับหน้าผากเนี่ยนะครับพยายามเปิดมากๆนะครับ
อืมครับ
เป็นคนที่ดูจากดวงตาแล้วนะครับมักจะนึกถึงเรื่องที่ ผ่านไปแล้วแล้วนำกลับมาคิดนะครับอยู่เนืองๆทำให้บางทีนะครับคนเราเนี่ยเวลาที่จิตอ่ะนึกถึงเรื่องที่มันรู้สึกว่าแหมผ่านไปแล้วไม่ค่อยจะสบอารมณ์
ไม่ดี ครับ
แล้วตามนึกอยู่มันจะดึงดูดสิ่งที่รู้สึกว่าเศร้าหมองเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่พยายามนะหาคนที่รู้ใจนะครับเรียกว่าผ่อนคลายนะครับปลดปล่อยระบายให้เขาอย่างนี้จะดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม คืออย่าเอาเรื่องไม่ดีกลับมาคิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวคุณเหมือนกับอยู่ในวังวนนะครับเวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยต้องบางทีถ้ากำลังใจไม่มีต้องหาหยิบยืมจากคนข้างๆนะครับแบบนี้จะดีขึ้นนะครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ
อืมครับผม
มาที่คุณสุรศรีนะคะอายุ24จากสุรินทร์ถามเรื่องของกรรมอ้าวไปแล้วว่ามีตัวเองมีกรรมอะไรที่ต้องแก้ไขไหมคะอาจารย์
ครับคุณสุรศรีนะครับถ้าเกิดมองในแง่ของหิ้งกรรมหรือดวงเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เคยเป็นมาคือคุณเคยตกลงสัญญากับคนแล้วเนี่ยไม่ทำตามเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตกลงกับใครในชาตินี้มีโอกาสนะ
อืม
ไปเผลอสัญญาโดยแบบไม่รู้
ครับว่า ใช่ พอ สัญญาแล้วมันมีนัยสำคัญกับชีวิตเราเขาไม่ทำตามเขาปล่อยปละเลยซะดื้อๆหรือบางทีจะเซ็นสัญญาบางทีผมพูดบ่อยๆนะเซ็นสัญญาแล้ว
อืม อืม
คือทำอะไรโดยไม่มีสัญญานะครับก็จะถูกเขาบิดพลิ้วได้ง่ายพอถึงเวลาก็เรียกร้องอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับแล้วว่าถ้าเกิดว่าดวงลักษณะนี้เนี่ยมีโอกาสครับว่าสร้างบุญด้วยการถวายหนังสือ
อืม
อื
ให้พระภิกษุสงฆ์บางทีก็มีหนังสือนักเรียนชั้น
ม
ครับ
ต่ำชั้นตรีชั้นโทนะครับ
ครับผม
ไปบริจาคจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ขาขออนุญาตนิดนึงมาพูดถึงเรื่องของกระดองเต่าแต่อยากรู้อะ
ครับ
ว่าทำไมกระดองเต่าเนี่ยคืออะทุกตารู้แล้วทำบุญส่วนใหญ่คนเราเนาะพี่ใหญ่นะชอบปล่อยเต่าเพราะอะไรอายุจะได้ย
ครับ ยืน
ยืนื
น
มีนัยยะว่าที่ปล่อยเต่าเพราะอยากจะได้อายุยืนเหมือนกับอายุของเต่า
ใช
ใช่ครั่บ
นะครับ
แต่เต่าโดนฆ่ากินหมดเลยค่ะเนี่ย
<laughs> มีความเป็นมาครับว่าทำไมคนถึงตั้งแต่โบราณอาจารย์นะครับเอาเต่าเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลที่ใช้
ทำไมอ่ะ
เรียกเงินเรียกทองโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ
จริงเหรอคะมันช่วยเรียก
เพราะอะไรครับทำไมถึงใช้เต่า
มีที่มาจาก
หรือมันมีที่มายังไง
เคยได้ยินคำว่านิทาน500ชาติก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาบังเกิดแล้วตรัสรู้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ในอดีตชาติชาติหนึ่งครับ
ครับ
ท่านได้ เสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือนเรือนเหมือนบ้านเรือนอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ ใช้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนเนี่ยเพราะว่าร่างกายของเต่าที่ท่านเกิดมาในภพชาตินั้นน่ะให
อือฮึ
ญ่เท่าบ้านเลยว่างั้นเถอะนะครับก็อยู่ในเกาะแห่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วด้วยความที่เป็นมีหัวใจของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เป็นเต่าที่แบบจิตใจดีนะครับ
อื
อือฮึ
วันหนึ่งเนี่ยมีชาวบ้านครับนั่งเรือมานะครับแล้ว
ม
ปรากฏหลงทางต้องมาติดที่เกาะนั้นก็เริ่มหาอาหารอะไรกินนะครับพญาเต่าเรือนก็เห็นอยู่สักพักหนึ่งพอไม่กี่วันนะอาหารก็หมดอะเพราะว่าเป็นแหล่งที่ไม่ได้เจริญ
ครับ
อ๋อ
เริ่มที่จะ ขาดแคลน แล้วมนุษย์ครับพอเกิดความจำเป็นฆ่ากันกิน
ค่ะ
ครับ
เนื้อกัน
ใช
อือฮึ
คือ่เริ่มจะเหมือนกับว่ามีความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้น
ครับ
ท่านก็อดรนทนไม่ได้ก็บอกกล่าวครับด้วยฤทธิ์ท่านก็สามารถพูดให้มนุษย์เข้าใจได้ว่า เราอ่ะจะสละเลือดเนื้อของเราเนี่ยให้เป็นอาหารของท่านซะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราก็เอากระดองเราเนี่ยไปทำเรือกลับไปแล้วกัน
อ
อืม
ื ม
ก็กลิ้งตัวเองลงมานะครับจากเขาเนี่ย
ครับผม
ก็แตกนะครับแล้วก็เลือดเนื้ออะไรก็ออกมาชาวบ้านก็เอาเนื้อนะครับของท่านเนี่ยมากินจนรอดชีวิตได้แล้วก็เอากระดองส่วนที่เหลือมาทำเป็นเรือนะครับจน
อืม อือฮึ อืม
อ๋อ
กลับถึงบ้านได้
โอ
นะครับ
อืม
ด้ว้ยอานุภาพนี้ทำให้ท่านเนี่ยได้เรียกเสียสละนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกอุปบารมีคือบารมีขั้นสูงสุดนะครับ
ครับ อืม
ได้เสวยชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อือฮึ
ด้วยเคล็ดอันนี้เนี่ยนะครับ คือวิชาเนี้ยจึงออกมาว่าเวลาที่ใครเนี่ยเอายันเนี่ยมาเขียนนะครับบนกระดองเต่าที่ตายโดยธรรมชาตินะครับแล้วปลุกเสกนะครับด้วยหัวใจพญาเต่าเรือนและหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
จะช่วยคุ้มครองภยันตรายเหมือนกับที่ประชาชนพวกนั้นได้รับการคุ้มครองให้ชีวิตรอด
อือฮึ ครับ
และที่สำคัญเนี่ยจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามา
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นพญาเต่าเรือนเทลักษณะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก็เอาไว้ที่บ้านอย่างที่สำนักเนี้ยก็เอาไว้ได้ที่บ้านนะครับแต่
ครับ คงพกไม่ได้นะฮะลำบากติด
ลำบาก
อ่ะอันใหญ่ไปค่ะพี่ใหญ่คะอันนี้
รถไปก็ <laughs> ติดรถไปก็คง
ว่า
จะใหญ่ไปนิดนึง
หายไปหนึ่งที่
กันว่าเวลาบูชาเนี่ยก็อาจจะหาน้ำนะครับบางทีก็ลอยพวกดอกไม้เป็นการบูชานะครับ
ครับ อืมครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
บางคนรู้สึกว่าอยากจะพกติดตัวให้มีเงินมีทองเข้ามาจะมีลักษณะอย่างที่เราเห็น
ครับ เล็กลงมา
เล็กลงมา
ก็ใช้บางส่วนของกระดองเต่านะครับ
อ๋อจะเคยเห็นคนแบบว่าพกกันเยอะมากเลย
อ๋อ
ครับที่ย้ำว่าตายโดยธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้ว
เราไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งมันนะคะ
ก็ด้านหลังนี่ก็แล้วแต่ว่าจะใส่สิ่งของที่เน้นเรื่องของเงินทองอย่างนี้เขาเรียกพลอยกินบ่อเสี่ยงที่เคยพูดถึงนะครับ
อืม
พลอยกินบ่อเสี่ยงก็ลักษณะก็จะเป็นพลอยนะครับที่มีสีแดงเจือปนนะครับมีสี
ครับ
ค่ะ
ขาวเจือปนบางคนบอกเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็มีพวกที่ใช้ในการที่ว่าเวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงพนันเนี่ยบางคน
อ๋อ
อืม
อย่างที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยลูกศิษย์ชาวต่างประเทศเขาจะมีเรียกวิถีชีวิตในการ
ครับ
ค่ะ
ที่จะใช้เสี่ยงโชคในคาสิโนในอะไรลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมเห็นในประเทศไทยตอนนี้ก็มีที่ผมทำเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ใช้กระดองเต่าจริงๆถ้าเกิดว่าเรามองนะครับเรามองเรื่องของวัตถุมงคลที่ทำจากนะกระดองเต่านะครับถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้จะมีหลายๆคณาจารย์เดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะครับก็จะทำเป็นลักษณะที่ว่าบางทีก็เป็นลักษณะนี้ครับเป็นหิ
อือฮึอือฮึ
อ๋อ
นที่แกะออกมาเป็นรูปเต่า อย่างนี้
อ๋ออันนี้เป็นหินอะไรอะคะอาจารย์โอม
อ๋อครับผม
เป็นหินอันนี้เป็นหินพระธาตุที่เขา300ยอดบางท่านก็ทำเป็นโลหะอย่างที่เราเห็นหน้าจอเนี่ยเป็นโลหะแล้วเขียนยันเข้าไปนะครับ
โอ้ ค่ะ
ครับผม
ซึ่งอันนั้นเป็นลักษณะการจำลองบางท่านก็เป็นเหรียญ
อ
โลหะแล้วเห็นืเขียนรูปพระเขียนยันนะเอาไปห้อยคอติดตัวนะครับเป็นผ้ายันก็มี
ม อืม ครับผม
นะครับซึ่งหลายๆท่านก็จะทำไปตามคตินะครับแต่ว่า เนี่ยคือ ให้เห็นว่าที่พญาเต่าเรือนเนี่ยสละชีวิตตนเองต่อมาก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ยเวลาทำวัตถุมงคลผมอยากจะใช้ของที่มันจริงๆเลยก็ใช้กระดองเต่าจริงๆเลยมา
ผม
แต่เราไม่ได้ไปฆ่านะคะคือเป็นเต่าที่เขาเสียชีวิต
ทำ ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ใช่
แล้วนะคะอาจารย์
ใช่
แบบว่าตอนนี้พอเห็นว่าเป็นกระดองเต่าไปฆ่าเขามาเพื่อจะเอากระดองเต่ามันก็ไม่คนละ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
แบบกันนะครับ
จะตายโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยก็เราก็จะเห็นจะมีหลวงปู่หลวงพ่อหลายๆท่านนะครับที่สร้างวัตถุมงคลลักษณะ
ครับ อืม
โอ
นี้มาก็ช่วยให้เสริมให้สิริมงคลโดยเฉพาะเรื่องเงินทอง
้
อืม
ให้ศิษย์ผู้บูชานะครับ
อืม
ครับผม
ได้รับเงินรับทองกันไปนะครับ
ถ้าใครที่
มีโชคมีลาภนะครับ
สนใจอย่างเงี้
ใช่
ครับผม
ยค่ะที่ บ้านอาจารย์โอมมีไหมคะบ้านหามตรา
มีก็ผมก็จะมีทั้งส่วนมากเลยนะผมอยากให้ใช้แบบพกติดตัวไปก็ติดต่อกันได้นะครับมาที่บ้านมหามนตรานะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรศัพท์ใช่ครับก็สามารถที่จะห้อยคอติดตัวได้เรียกเงินเรียกทอง
แบบนี้ เรียกเงินเรียกทองได้ค่ะคุณผู้
นะครับ
ครับ
ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์โอมยังอยู่กับเรายังไม่ไปไหนนะคะช่วงหน้าพี่ใหญ่
ครับผม
มาเลยวันนี้มาเปิดซิงช่วงนาทีทองตุ๊กตาเตรียมคนที่ขาว
ว้าว
สวย หมวยอึ๋ม
ว้าวอยากเห็นจังเลย
มาให้พี่ใหญ่ลวนลามเลยนะ
อะไรครับ
ใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตเป็นซุปตาคุณผู้ชมเหมือนซุปตาก็ย่อมาจากซุปเปอร์สตาร์นะคะ
ครับ
นาทีทองช่วงหน้าจัดมาเพื่อพี่ใหญ่โดยเฉพาะใครที่ดำเงือกตั้งแต่แบบว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วไม่เคยได้มีโอกาสขาวแม้แต่คนใต้ก็ขาวได้กับซุปตาคุณมีเวลา10
อืม
นาทีถ้าหลังจาก10 นาทีคุณก็จะไม่มีอีกแล้วแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ซุปตาไม่เคยลดราคาที่ถูกขนาดนี้ในช่องเคเบิลทีวีหรือฟรีทีวีมีที่โหรพลิกชีวิตนาทีทองที่เดียวสักครู่ค่ะ
ยังมีทางถ้าหากไม่ยอมแพ้ จะไม่ท้อแท้สู้